โคเล่โคเล่ก่อนค่ะคนเข้าพริกเข้าเกลือเข้าเครื่องก่อนนะคะ หอมห่วยเลยจ้า นี่ก็ใส่พริกใส่กระเทียมเนาะค่ะปั่นเรียบร้อยแล้วจ้าใส่น้ำกระเทียมดองนิดหน่อยนะคะก็ใส่เกลือใส่น้ำตาลเนาะจ้า ใส่ผงชูแซ่ กลิ่นเริ่มออกแล้ว มาเด้อมาเด้อ <laughs> บ๊ายบายขออยากไปซิมก่อนนะคะ ค่ะบาบพ่ออย่าง มาปรุงเครื่องเอานะจ้าเนาะ เตรียมเสิร์ฟเตรียมเสิร์ฟค่ะ บ่อยากก็สร้างคุณยายจ้า แอบตามใจชอบนะคะ นี่ค่ะปลาหมึกค่ะปลาหมึกลวกแล้วเนาะจ้า ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ มาเด้อมาเด้อ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะค่ะถ้าขาดอันใดก็ใส่อันนั้นไปเนาะค่ะถ้าบ่เค็มก็ใส่เกลือนิดหน่อยเนาะค่ะใส่เกลือหรือว่าใส่น้ำปลาก็ได้เนาะค่ะ โคเล่โคเล่ก่อนค่ะคนเข้าพริกเข้าเกลือเข้าเครื่องก่อนนะคะ หอมห่วยเลยจ้า รสชาติจัดจ้านได้ใจเลยจ้า สันได้สอบเนาะค่ะเนาะ มาซิมมาซิมน้ำกัน <laughs> บ๊ายบายขออยากไปซิมก่อนนะคะ จ้า แบบย่างก็มีเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า นี่ค่ะแบบย่าง นี่ก็น้ำจิ้มค่ะ บ่เปรี้ยวก็ใส่มะนาว ขอชิมกันนะคะ น้ำลายไหลแหน่ค่ะบาบ่พ่อหยัง มาปรุงเครื่องเอานะจ้าเนาะ เตรียมเสิร์ฟเตรียมเสิร์ฟค่ะ บ่อยากก็สร้างคุณยายจ้า นี่ก็หอมมะเขือเทศ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ใส่ลงไปค่ะพี่น้องจ้า ลวกแล้วก็มาหั่นนะจ้า ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ โคเล่โคเล่ก่อนค่ะ คนเข้าพริกเข้าเกลือเข้าเครื่องก่อนนะคะ หอมห่วยๆเลยจ้า ได้เวลาแล้วจ้า มาแซ่บๆนำกันค่ะ คุณยายเพิ่นบ่อยาก บ่อยากก็นี่อยากเนาะค่ะ บ่อยากก็ซ่าง โคเล่โคเล่ก่อนค่ะ คนเข้าพริกเข้าเกลือเข้าเครื่องก่อนนะคะ หอมห่วยๆเลยจ้า ใส่ลงไปค่ะ พี่น้องจ้า ลวกแล้วก็มาหั่นนะจ้า กลิ่นเริ่มออกแล้ว นี่แบบย่างเนาะค่ะ แบบย่าง อันนี้ นี่แบบย่างเนาะค่ะ แบบย่าง อัน กลิ่นเริ่มออกแล้ว มาเด้อ มาเด้อ บ่เปรี้ยวก็ใส่มะนาว ขอชิมก่อนนะคะ อื้อหือ น้ำลายไหลแหม คุณยายเพิ่นบ่อยาก บ่อยากก็นี่อยากเนาะค่ะ บ่อยากก็ซ่าง ใส่ลงไปแล้วค่ะ จ้า แบบย่างก็มีเด้อจ้า เพื่อนๆ จ้า นี่ค่ะ แบบย่าง นี่ก็น้ำจิ้มค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่ อันนี้ยำแล้วกัน อันลวกเอาเนาะค่ะ มา มา มาจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้ะ ได้เวลาแล้วค่ะ <laughs> แซ่บตามใจชอบนะคะ นี่ค่ะ ปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกลวกแล้วเนาะจ้า ใส่ลงไปแล้วค่ะ <laughs> บ๊ายบาย ขออนุญาตไปซิมก่อนนะคะ มาค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้จะมายำหมึกสู่กินค่ะ น้ำจิ้มซัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ลงไปค่ะ พี่น้องจ๋า ลวกแล้วก็มาหั่นนะจ้า ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะแซ่บตามใจชอบนะคะ นี่ค่ะปลาหมึกค่ะปลาหมึกลวกแล้วเนาะจ้า จ้า แบบย่างก็มีเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า นี่ค่ะแบบย่าง นี่ก็น้ำจิ้มค่ะ <laughs> ได้เวลาแล้วจ้า มาแซ่บๆนำกันค่ะ <laughs> นี่อันนี้ย่ำแล้วกันอัน ลวกเอาเนาะค่ะ มามามาจ้ะมาจ้ะพี่น้องจ้ะได้เวลาแล้วค่ะ <laughs> กินเริ่มออกแล้วบ่เปรี้ยวก็ใส่มะนาว ขอชิมกันนะคะ น้ำลายไหลเนี่ยใส่ลงไปค่ะ พี่น้องจ๋า ลวกแล้วก็มาหั่นนะจ้า กินเริ่มออกแล้ว โคเล่โคเล่ก่อนค่ะคนเขาพริกเขาเกลือเขาเครื่องก่อนนะคะ หอมมือห่วยเลยจ้าถ้าขาดอันใดก็ใส่อันนั้นไปเนาะค่ะถ้าบ่เค็มก็ใส่เกลือนิดหน่อยเนาะค่ะใส่เกลือหรือว่าใส่น้ำปลาก็ได้เนาะค่ะ แต่ รสชาติจัดจ้านได้ใจเลยจ้า สันได้สอบเนาะค่ะเนาะ มาซิมมาซิมน้ำกัน <laughs> ได้เวลาแล้วจ้า มาแซ่บๆนำกันค่ะ <laughs> ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คงจะได้ที่ละมั้งค่ะแล้วซิมก่อนนะคะว่ารสชาตินี่จะส่ำใด แซ่บตามใจชอบนะคะ นี่ค่ะปลาหมึกค่ะปลาหมึกลวกแล้วเนาะจ้า นี่ก็หอมมะเขือเทศ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า จ้า แบบย่างก็มีเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า นี่ค่ะแบบย่าง นี่ก็น้ำจิ้มค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ มาค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้จะมายำหมึกสู่กินค่ะ น้ำจิ้มซัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ อันนี้ยำแล้วกัน อันลวกเอาเนาะค่ะ มา มา มาจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้ะ ได้เวลาแล้วค่ะ <laughs> รสชาติจัดจ้านได้ใจเลยจ้า สันได้สอบเนาะค่ะเนาะ มาซิม มาซิมนำกัน ใส่ลงไปแล้วค่ะ ใส่ลงไปแล้วค่ะ นี่ อันนี้ยำแล้วกัน อันลวกเอาเนาะค่ะ มา มา มาจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้ะ ได้เวลาแล้วค่ะ <laughs> นี่แบบย่างเนาะค่ะ แบบย่าง อันแล้ว จ้า แบบย่างก็มีเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า นี่ค่ะแบบย่าง นี่ก็น้ำจิ้มค่ะ